ตึงจัดยาอันดับสองประเทศเร็วมาสิบลินายี่สิบฟินิกสามสิบสี่
เราลำครับลำได้ครับช็อตนี้
ลำมือลำลำโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกินไปครับ โอ้โหคุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอ้เลือดไม่ล้นเลยนะ
โอ้เจอช็อตนี้เข้าไปบอกเลยว่ามีร้องโฟเรนในฝันโอ้โหเขินเลยจะชมแบบนี้เข้าไปฟีนิกซ์เร็วมะ ยานเหรอ เกมนี้ก่อสะท้อนชิ้นเดียวก็ไหวชิวแล้วครับช็อตนี้เหลืออะไรรออะไรอ่ะก็กดฟอร์เรนไปครับหวานเจี๊ยบเลยบอกเลยก็กราบสวัสดีเมนฟอร์เรนที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเฉินเฉินโอเคเกมนี้เราก็ได้จับ Florentino เกมน่าจะง่ายบอกเลยตอบบอกตรงๆว่าง่าย
何？
อะไรอะตามให้ทันนะโอเคฮะผมใส่สุดเลยแล้ว ยกจ้วงแทง เกมนี้เราอยู่ในแต้มประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ top ร้อยมีแต่ตึงๆทั้งนั้นนะมีแต่ระดับประเทศส่วนใหญ่นะที่ผมเจอ
Yes!
เอนโซยี่สิบเก้าของประเทศโอ้เอนโซตัวโกงเลยครับเอาไป roam ถ้าเราเล่นเป็นนะครับกองก็ขอทุกคนคนละไลค์คนละแชร์คนละติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อต่อไป ลุยครับผม Let's go เอนโซจะมากับเราไหมถ้าเอนโซมากับเราก็หวานเจี๊ยบนะครับเราก็ตั้งเป็นตรงกลางนะฮะจนเฮปปี้ตามซูด โอเคเอนโซมากับเราไหมเอนโซมากับเรานะครับเราน่าจะได้ first blood อะ เร็วมากเขาออกเป็น
แถวนี้มีสาว
ดาบสองร้อยห้าสิบนะครับเหมือนเราเลยเขาจ้องจะเล่นเราเราก็จ้องจะเล่นข่าวนะครับแล้วก็ออกตามด้วยรองเท้าเกราะ โอเค ดูจังหวะนะครับ รอเอนโซดึงให้เราเล่นนะครับ มาไม่ช้ามาไม่ช้า ดึงไม่โดนนะไม่เป็นไรเราเคลียร์ creep ก่อนนะครับโฟเรนจะเก่งตอนเวลสองเวลสี่นะครับ พยายามให้ได้เวลสองก่อน โอเคหวานเจี๊ยบเลยครับแล้ว skill สองเอา true damage มาแล้วครับดึงมาไหมจ๊ะ ดึงไม่โดนไม่เป็นไรครับเราเอาตังไปสวยครับ เอา creep อีกตัวหนึ่งนะเรามาสองตัว เราไม่กลัวเร็วม้านะครับเลี้ยงระยะไว้ เหมือนช่วงนี้ผมจะเจอแต่เร็วม้านะเป็นอะไรไม่รู้เขาจะเอาเร็วม้ามาแก้ฟอร์เรนนะครับ แต่ มันไม่ได้แก้ฟอร์เรนนะเร็วม้า
ลิลินะ
โอเคดึงมาโอเคไม่เป็นไรครับหลบเร็วม้าจะเป็นงานครับดูทรงน่าจะระดับประเทศหรือเปล่า
Yes!
ส่วนใหญ่ที่เจอนะมีแต่ระดับประเทศนะครับ เล่น COV เขาจะเก็บอันดับโอ้อย่ามาได้ไงอะ แล้วก็ flicker ออกก่อนเลยครับเราโฟกัสเกมนะครับเราดู minimap ดีๆเราไม่รู้นะครับเกมนี้ว่า ว่าหยานเขาจบไหนเลยเดินไปอย่างนั้นครับโอเค เราโฟกัสในเกมก่อนครับ
ไว้นั่นก่อน
หยานตะกี้ ulti ไปแล้วเราไม่กลัวครับตอนนี้เคลียร์ creep ได้อยู่ครับ เราเจอเรียวม้าอย่าอย่าไปกลัวเรียวม้านะครับพยายามตอบเลือดไปครับตอดเลือด
แถวนี้มีสาวๆ
ก็รองเท้าก่อนเราก็ได้แล้วครับเรียวม้าก็เริ่มตีเราไม่ค่อยเข้าแล้วเราก็ออกด้วยโฟเกตชิ้นเล็กนะครับ ได้ทั้งลด cooldown ได้ทั้งเกาะ หวานเจี๊ยบเลยเราไปเติมนะสองนาทีแรกก็อัพเซลดากอนนะครับทำให้เราฟาร์มเร็วเกินได้ไหมเพื่อน ไม่ได้ไม่เป็นไรครับโอเคเรามา fight ครับ เล่นได้ครับผมมา แต่ไม่มี flicker
ก็แล้ว
ดูทรงน่าจะไม่ได้ครับ เขาเอาโตโร่มาแก้แอนโซนะครับ แต่เราก็แก้โตโร่เราต้องดูจังหวะสวยๆครับ ตัวฝั่งเราคือชนะขาดลอยครับ เข้ามาเรามาโซนให้ป่าครับเล่นเล่นได้ครับ โอเคเข้ามาทำไมจ้าน้องสาวอ้าวอ้าวลึกครับลึกลึกลึกเข้ามาโยนแบบนี้ ก็หวานเจี๊ยบดิอ๋อมวยถ่ายไปไหนดอกผมโอเคได้อยู่ได้มาสองคิวนะครับต้นเกมฟอเรนเกิดก็คือกลางเกมไม่ได้เล่นนะบอกเลยฟอเรนไหลแบบยับอ่ะ โอเคหยานว่าไงจ้าน้องสาว ตีคีไปครับฟอเรนพยายามอยากให้ต้นเกมเสียนะครับถ้าต้นเกมเสียก็คือก็คือจบครับ ต้นเกมถ้าเราคงต้นต้นเกมไว้ของเราไม่ห่างกันมากฟอเรนกลางๆเกมเลยๆเกมเริ่มแบกได้แล้วครับ โอเคแค่คลิปครับตอนนี้เราสองหนึ่งก็ไหวนะครับหยานกับ เรียวม้ามาเรียวม้าเราเริ่มเริ่ม หวั่นเรานะครับ เริ่มไม่กล้าสู้กับเราเพราะโดนเราขู่ไปครับเราเราต่อต่อเลือดไปโอเคหยานมาไหมจ้าเข้ามาคือตายครับเอาหยานมันกล้าเข้าอ่ะดึงมาครับอันติลำครับ ตายหนึ่ง ตายสองเกมน่าจะ snowball เอามาอีกเล่นต่อได้ครับถึงไม่มี ulti ครับ flicker ครับ ลำครับ หนึ่งตัวได้ไหมอีกหนึ่งตัวโอเคเราเริ่มไม่พร้อมนะครับโอเคเราไปเคลียร์บนก่อนนะครับเร็วมาเพิ่งตายครับมาไม่ทันอยู่แล้วเราเคลียร์เสร็จค่อยรีก็ได้ครับ เราเล่นเรียวม้าอยากไปกลัวเรียวม้านะครับเราพยายามอยากให้มันตอดเราอยู่ฝ่ายเดียวเราต้องตอด ตอกตอก
สวัสดีครับ
ต่อเลือดนะครับต่อเลือดอย่าคิดมากต่อเลือดกลับด้วยครับ เรายิ่งหวั่นเรียวม้าเรียวม้าก็ยิ่งกล้าเล่นกับเราครับ ถ้าเราเรียวม้า skill หนึ่งสองทีใช้ไปเมื่อไหร่ combo เดียวเอาเราไม่ลงก็คือเราสามารถลามมันตายได้ครับฟอร์เรนใกล้ตายใกล้ตายคือมันไม่ตายนะครับเราต้องลำเลยครับเลือดก็เพิ่ม โอเคประมาณนี้ครับเล่นฟอร์เรนก็คือความกล้า กล้าที่จะเล่นโอเคเราไปว้าไปล่างครับบนปล่อยให้ป่าเราตีไปครับ โอเคฟินิกฟินิกว่าไงจ้าเราปล่อยฟินิกไปครับเรามาลังข้างหลังครับ ข้างหลังโอเค
An enemy has been defeated.
ไม่เป็นไรเราก็ได้หยานมาอยู่แล้วครับหยานมันแจกไปแจกไปเดี๋ยวก็หยานก็ไม่เกิดนะครับเวลสี่สองเวลสิบสองก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับหยาน ถ้ามันแจกแบบนี้
Yes!
เราไม่มี ulti นะครับตัวเฟรนพยายามเล่นตอนมี ulti กับ flicker นะครับ flicker ulti ครับหมอกสุด คือชัวร์สุดครับชัวร์สุด ulti เราโดนแน่นอนบอกเลย
เอาไว้ค่อยคิด
<laughs> พลาดมันเยอะพลาดมาเยอะครับ พลาดพลาด
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอเค โอ้ดาบฟ้าเรามาแล้วคือหวานเจี๊ยบครับเอาเราลงยากนะครับอย่างน้อยต้องมา สองสาม ตัวครับ โอเคเราก็จะขึ้นการเวทสองร้อยยี่สิบ หนึ่งชิ้นสองชิ้นมากันลิเลียน่านะครับแล้วก็ต่อด้วยก่อสะท้อนนะครับ ช็อตนี้เหมือนจะเล่นได้ เล่นได้หรือเปล่า เรามี flicker ครับเล่นได้ flicker ใส่ครับลำอ่ะ โดน damage อะไรอ่ะโคตรแรงอ่ะน่าจะโดนลิเลียน่าโป๊ครับลำอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับพลาดนิดหน่อยต้นเกมได้อยู่ เราจะขึ้นเกาะสะท้อนต่อนะครับเพื่อมาการฟีนิกซ์ระเบิด stack นะครับเราเจอพวกเบิร์ดเบิร์ดพวกฟีนิกซ์ไวโอเลตมูลานนี่เกาะสะท้อนนี่ใช้ดีครับขายดีคือโคตรดีอะคนออกทุกเกมครับถ้าเราเจอตัวพวกนี้เกมนี้หลักๆเราก็เล่นกับเอนโซกับมวยนะครับทำซีซีสองตัวนี้ เรามาช่วยมวยเคลียร์หน่อยครับน่าจะเคลียร์ไม่ไหวอะ
ป้อมเลนกลางของเรา
โอเคเราเสียกลางไม่เป็นไรครับ ขึ้นเกาะสะท้อนต่อเลยครับ เจนครับไหวไหวไหว เอนโซดึงมาคือตายครับดึงมาครับพี่ดูพี่ รอลำครับลำได้ครับช็อตนี้ โอ้โหเจอช็อตนี้เข้าไป บอกเลยว่ามีร้อง ลำแบบหยุดไม่อยู่อ่ะเจอช็อตนี้เข้าไปไม่มีอาร์เลเตอร์ผมเลยลำแบบลำสุดไงเออไม่กลัวตัวอะไรแล้ว โอเคสกอร์เรามาสวยนะครับหกหนึ่งหก ใบหวยหรือเปล่า โอเคเรามาทำล่างนะครับแปดนาทีเป็นเวลาที่สำคัญมากๆถ้าในแรงสูงๆนี่เพื่อนมันจะได้ได้เอนโซได้เป็นแปดนาทีเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากนะครับเราควรรีบไปโซนเอา Dark Slayer นะครับมันจะทำให้เราขึ้นบ้านง่ายขึ้นนะครับมันจะปล่อยเวนการ์ดมา โอเคอ่ะ เพื่อนเราตายสองเลยเหรอเพื่อนแต่ไม่เป็นไรครับยังมีเราอยู่ โฟเรนต้นเกมมาดีก็คือลำได้ทุกตัวครับในป้อมนอกป้อมคือได้หมดครับ
Yes!
เราก็ทำล่างไปให้ศัตรูที่ยังข้ามมาเคลียร์ โอเคโฟเรนลามมันดุดุ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ลามได้ครับ ไม่ใช่ชานไปไหน ดอกเราว่างไม่เป็นไรครับ แล้วก็รีครับรีเล่นคองนะครับยานช็อตนี้ทีมตรงข้ามเหมือนจะมึนๆอ๋อไม่มึนนี่หว่าฟินิกไปตีคองแล้ว คิดว่าหยานมันไม่มีพันนิมันไม่กล้าตีแต่แรงนี้มันกล้าตีอยู่แล้วครับ เสียไม่เป็นไรครับได้อยู่แล้วก็เอาแก้เกมด้วยอาร์พิโซดากอนนะครับมันก็แก้พวกแวนการ์ดเคลียร์แวนการ์ดได้เร็วขึ้นนะครับฟาร์มเร็วขึ้น ก็ถือว่าแก้ได้อยู่ครับ โอเค
An enemy has been.
เรียวม้าโดนมา
Your team has destroyed a tower.
หลังๆไม่ได้เจอเรียวม้าเลยครับเรียวม้าน่าจะต้องหลบหลบเราครับ เรียวม้าแค่ สู้เราตอนของน้ำได้นะครับแต่ถ้าเลนๆหน่อยเรียวม้าสู้เราไม่ได้แล้วครับต้องหนีเราอย่างเดียว โฟเลนในฝันโอ้โหเขินเลยจะชมแบบนี้เข้าไป หวั่นไหวไว้หวั่นเลย เล่นได้ครับ มีบูชิงบูลำครับ ดอกบักดอกหายตะกี้ ดอกไม่หายผมลำต่อแล้วใจเย็นครับ เราค่อยๆเข้าไปนะครับเราไม่มีอันติ
An ally has been defeated.
เอนโซตาย ไม่มีอันติเราอย่าไปเล่นนะครับ ไม่ไหว
บางครั้งการใช้เวลากับชาว
อันติเราหกวิหกวิเหมือนจะอย่ามีเรื่อง หยานเหมือนจะห้าวๆนะครับหยาน
Dark Slayer ยัง
เขาจะต้องมาเอาบูแน่เลยโอเคเรามาดักครับ เข้ามาดีครับ
An enemy has been defeated.
มวยเราตาย
An
ไม่เป็นไรครับ
has been defeated.
เราไปทำบนนะครับตอนนี้ เราเดินคนเดียวอย่างน้อยทีมตรงข้ามต้องมาสามตัวนะครับถึงจะเอาเราลงถึงจะกล้ามาเล่นเรานะครับมาสองตัวก็คือต้องวิ่งหนีผมอันนี้คือสาระจริงจังครับ จริงจังเลยอันนี้คือจริงจังเลยสาระ ผมไม่ได้ขี้โม้นะอันนี้คือผมพูดจริงนะครับมันเล่นได้จริงครับถ้าออกของตามเซตผมนะครับ โอเคลามครับหยานเดินแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบที่ตายหนึ่ง ลามต่อครับค้ำแบบนี้ ฟิกเกอร์ออกมาครับ โอเค อ่ะ ตะกี้ถึงผมดึงเดินไม่ออกเหรอวะ ดมบอลเก่งกี่ฆ่าไปตายได้ยังไงวะตะกี้ผมติดป้อมหรือเปล่า เหมือนอันนั้นหรอกเลื่อนไม่ไปหรือเปล่า <laughs> โคตรมึนอ่ะตายได้ยังไงวะจบละ เอามวยไถสองโอ้โห โคตรสวยลูกพี่ ลูกพี่ใหญ่ มวยตอนนี้แรงสูงๆเขาก็ฮิตเอาไป roam นะครับ ตัวโกงอยู่นะเอาไป roam เคทีไม่มีผมนะไหวหรือเปล่าเพื่อนรอผมได้นะ ถ้าเราขึ้นบ้านไม่ได้เราควรกลับมาเอา Dark Slayer แล้วก็ไปขึ้นอีกทีนะครับ ผมก็ขึ้นตัดเลือดต่อนะครับเพราะว่าเขามียานกับโตโร่ มียานโตโร่เร็วมะ ดูดเลือดครับ ผมก็เอามา ลด cooldown เอามาเป็นก่อนนิดนึงปกติผมก็ไม่ออก damage เยอะหรอกครับผมเน้นลำครับ
ยกจ้วงแทง
damage เราพออยู่แล้วครับถ้าเราได้ลำเรื่อยๆโอเคเพื่อเราตี Dark เร็วอยู่นะ ผมไม่ไปช่วยนะครับเพราะทีมตรงข้ามเขาไม่กล้าออกจากป้อมแล้วเขาตายสองตะกี้ถ้าถ้า fight ปกติเราควรไปค้ำไปช่วยเพื่อนนะครับตี Dark Slayer โอเคเราขึ้นบ้านต่อครับ
แถวนี้มีสาวๆไม่เอ่ย
คือผมลำสุดอะ ยานมันล่อเรา เกี่ยวมาไหมเอนโซ คลิปล่างเข้านะครับ คีร่าเราเข้าไปลำได้ครับ ลำตัวหลังก่อนนะครับตัวหน้าก่อน เคแตกแตกแล้วครับตัวค้ำไว้ที่ตรงข้าม น่าจะ จบแล้วนะครับ ง่ายไปบางทีอะ เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก็ได้ทำอยู่ครับ เย้ ดูสิครับใครจะได้เอ็มใครจะได้เอ็มนะล้ำขนาดนี้ แต้มที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม เคเราได้ เอ็ม นะครับลำขนาดนี้ได้ทั้งเหรียญทองได้ทั้ง เอ็ม วี พี ไปเลยช็อตนี้ เฉินจะไม่ทนอีกต่อไป วิว กดไลค์ให้ทุกคนเลยเก่งมากครับทุกคน โอ้มีแต่ตึงๆอ่ะยาน่าอันดับสองเรียวมาอันดับสิบประเทศเลียน่ายี่สิบประเทศฟินิกซ์สามสิบสี่ประเทศแต่ฝั่งเราก็ไม่เบานะคาเวนี่อันดับแปดคีล่าหกอยู่กับเราชื่อเฉินอยู่แล้วฮะวันนี้จะมาเสนอคำว่า亲爱的แปลไทยที่รัก我爱你亲爱的姑娘。